ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาตัว สี่ ปีทั้งหมดนะ ไปบุกบ้าน เอาแบบจัดทีมไปเลย บุก สี่ ตัว แต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะ นี่คือการอัด อัดคลิปรอบเนี้ยคือรอบที่สามแล้ว คือผมเล่นไปแล้วหลายรอบมาก แต่คือมันหลุด คือผมก็ไม่รู้ตัวว่ามันหลุด มันหลุดไปสองครั้งแล้ว นี่คือครั้งที่สาม ถ้าหลุดอีกนี่ ก็คงต้องทำต่อนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะต่อไป ก็ตัวที่ เออขอ ขอตั้งสติแป๊บหนึ่ง พูดเรื่องนี้หลายรอบละ มา พร้อม คือตัวที่ผมจะเอาไปบุกบ้าน เอ๊ะ เป็นตัว ไม่ คือเป็นตัวนำทีมอ่ะ ก็ใช้เป็นตัวของ Naruto Final นะ เพราะว่า Naruto Final นี่ก็มี buff ล้างสถานะให้เพื่อนได้นะ ให้ตัวเอง ส่วนตัวสี่ปีตัวอื่นนี่ก็จะให้ไม่ได้นะ ก็เลยใช้เป็นตัวของโต Final ไป โต Final ก็ไม่มีอะไรมากครับ ulti เวลหนึ่ง ทุก skill เวลแปด limit break บวกหนึ่ง แค่นั้นนะ ก็ไม่ได้ทำการใบ้กันชาหรือว่ากันมึน ไม่มีอะไรเลยนะ ก็ต่อไปครับ ตัวของเกะ Final ตัวนี้เรียกว่าอัพทุกอย่าง อัพสุดๆ ไม่ คือผมเป็นตัวที่ผมอัพมากที่สุดตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มา ก็อัพ link board ไปสองครั้ง เอ๊ะ ถึงปลดบอร์ดสองนะ แต่บอร์ดสามยังไม่ครบนะ พอดีผมเปิดไม่ทัน เก็บเพชรไม่ทันนะ ก็ไม่เป็นไร ข้ามไป link board ได้ผ่าน ผ่านบอร์ดสองไปละ แต่ก็ช่างมัน ulti level สิบสี่นะ cooldown ยี่สิบเจ็ดวิ skill ทุก skill เวลแปด แล้วก็ เออ เรียกว่าไง limit break บวกสอง ก็ขออภัยนะ พอดีตอนนี้นี่พูดเรื่องนี้หลายรอบแล้ว เอาจริงๆก็เหมือนพูดคนเดียวแหละก่อนหน้านี้ ก็ขอ อาจจะพูดแบบไม่ต่อเนื่องนิดนึงนะ ก็ขออภัยด้วย ตัวของโบรูโตะนะ ulti เวลหนึ่งทุก skill เวลแปดนะ ก็ประมาณนี้ไม่ได้ทำกันอะไรสักอย่างเดียว ไม่ได้ตีบวกอุปกรณ์นินจาอะไรไว้นะ ส่วนคาวากินะ ตัวอัพน้อยสุด link board ยังปลดไม่ถึงบอร์ด บอร์ด บอร์ดแรกยังไม่จบนะ ส่วนทุก skill ไม่สิ ไม่ใช่ทุก skill skill limit break กับ skill สามดาวเวลเต็ม ส่วน skill ของเออ skill สี่ดาวเนี่ยผม ulti เอ้ยไม่ใช่ skill level เจ็ดไม่ใช่ ulti ulti เวลหนึ่งเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ เออจริงสิ ทุกตัวมันไม่ได้มีสเออ skill แบบเวลแปด มันคือมันมี skill สามดาวกันทุกตัว เพราะฉะนั้นก็คือ skill ของตัวสี่ดาวทุกตัว เอ้ย ไม่ใช่ตัวสี่ดาวตัวสี่ปี ตัวสี่ปีทุกตัว skill เวลเต็มยกเว้นคาวากิ เออ โอ้ย ผมจะอัดใหม่ดีไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมพูดผิดเยอะมาก แต่ก็ พอละ ผมพอให้อัดมากกว่านี้ก็คงไม่ไหวแล้วนะ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนบุกบ้านเลยแล้วกันนะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เห็นนะว่าบางตัวที่มัน คือผมจะเล่นแบบพอให้บัฟรักษาแล้วใช่ไหม ก็ให้ทุกตัวแยกกันเลย ให้มันแบบไปจัดการตัว เออ ไอตัวยันสีม่วงของมันเองนะ ที่ตกไปเจอ ให้ตัว สี่ ปีจัดการเอาเอง ก็ คือเล่นแบบแยกย้าย ประมาณนั้น ถ้า ถ้าเกิดมันแยกแล้วมันอยู่ด้วยกันก็ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นแล้วนะ โอเค ประมาณนี้แหละ
俺たちの力見せてやろうぜ。行くぜ。行くぜ。俺らの力見せてやる。俺の道は誰にも邪魔させねえ。
อ่า ก็จบไปแล้วนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปละ โอ้ย